สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปหลากหลายสไตล์ Madam Pu คลิปนี้พา Madam Pu จะพามา ชวน ทำ น้ำตะไคร้ใบเตยนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ เราก็ นำใบตะไคร้นะคะนำใบตะไคร้นะคะ หั่นหั่นเป็นประมาณเท่านี้นะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ ประมาณสักสี่ห้าใบนะคะ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ น้ำเปล่าที่สะอาดสะอาดขึ้นต้มนะคะ ต้มให้เดือดนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นำน้ำสะอาดสะอาดนะคะ ตั้งไฟเราใส่ปริมาณประมาณ ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งครึ่ง เสร็จแล้วเราก็นำ ตะไคร้ใบเตยเนี่ยนะคะ เนี่ยที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่เข้าไปใน นี้นะคะ ต้มเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำก็ ตะไคร้ใบเตยก็จะออกมานะคะ นะคะ เดี๋ยวเรา ใช้ ใช้ช้อนนะคะ กดลงไป เรา ทิ้งไว้สักครู่นะคะ เดี๋ยวมันจะเดือดแล้วสีสันมันก็จะ น่ารับประทานออกมาเป็นสีนี้ตะไคร้ น้ำตะไคร้ใบเตยมีประโยชน์นะคะ ช่วยขับปัสสาวะแล้วก็ ช่วยบำรุงบำรุงร่างกายเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ ช่วย ลดไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ตอนอที่ เดือดแล้วนะคะ ผู้ชมเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้ว น้ำ ใบเตยกับตะไคร้ก็ค่อยๆออกมาแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมนี่ค่ะเดือดละ เดี๋ยวเดี๋ยว คุณผู้ชมนะคะ สามารถนะ นำน้ำตาลนะคะใส่ลงไปได้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ร้อนๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถนำน้ำตาลใส่ไปนะคะ คุณผู้ชมจะกินประมาณสักช้อนสองช้อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความหวานที่คุณผู้ชมชอบนะคะ นี่ค่ะ น้ำเริ่มออกแล้วค่ะ นี่นะคะ หอมมากเลยค่ะ น้ำออกแล้วนะคะ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราก็ อันนี้ Madam Pu ตักมาใส่แก้วนิดนึงนะคะ แล้วก็ Madam Pu จะใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนนะคะ อันนี้ความหวานแล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบทานนะคะ ว่าจะทานแบบไหนนะคะ อันนี้ Madam Pu ใส่ให้มันชงชงชงให้มันเย็นก่อนนะคะ รอให้มันเย็นแล้วค่อยทาน พอเย็นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถกรอกใส่ขวดนะคะ กรอกใส่ขวดแล้วก็แช่เย็นไว้ได้ค่ะ เวลาร้อนๆขึ้นมานึกอยากทานก็นำออกมาจากตู้เย็นได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเย็นไม่พอก็สามารถใส่น้ำแข็งได้ค่ะ นี่ค่ะ น้ำใบเตยนะคะ น้ำใบเตย เดี๋ยวกลัวเกรงว่าคุณผู้ชมจะมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้น้ำใบเตยนี่นะคะ น้ำใบเตย สูตรของ Madam Pu นะคะ ทานเพื่อสุขภาพนะคะ หอมนะคะ สรรพคุณขับปัสสาวะนะคะ ขับสารพิษ ลดไขมันในเส้นเลือดได้ค่ะ โอเคนะคะ Madam Pu ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you again next time everyone. บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ